วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ จากหญิงสาวชาวต่างชาติคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตในเมืองไทยมานานถึง ห้า ปี เธอได้แชร์โพสต์ของเธอบนโซเชียลมีเดีย เธอเคยอาศัยอยู่ที่สมุย เธอหลงรักวัฒนธรรมไทย และอยากแชร์มุมมองว่า ในสายตาของชาวต่างชาติ คนต่างชาติควรปฏิบัติตัวยังไงในเมืองไทย เพื่อให้คนไทยรักและยอมรับ ถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยว หรือชาวต่างชาติที่อยู่ในไทย หรือคนไทยที่อยากฟังมุมมองจากคนต่างชาติ คลิปนี้น่าจะทำให้คุณเข้าใจอะไรมากขึ้น ไม่มากก็น้อย เธอได้ให้ข้อแนะนำไว้ ห้า ข้อดังนี้
Be that person. Number one, and I cannot believe that I actually have to say this, but wear clothes. Literally wear clothes.
ข้อหนึ่ง ใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมเธอบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าต้องพูดเรื่องนี้จริงๆ แต่เธอย้ำว่าใส่เสื้อผ้าเถอะ แค่เพราะอากาศเมืองไทยร้อน ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเดินไปร้านสะดวกซื้อ หรือร้านอาหาร เดินทั่วไปตามท้องถนน โดยใส่แค่ชุดบิกินี่หรือจีสตริงของคุณได้ ลองคิดดูว่าคุณจะทำแบบนี้ที่ประเทศของคุณไหม เธอไม่คิดอย่างนั้น ถ้าไม่แล้วทำไมถึงทำที่นี่ ขอแนะนำอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าอย่าทำแบบนี้
No for me. Okay, number two is drive responsibly.
ข้อ สอง ขับรถอย่างมีความรับผิดชอบ เธอเล่าให้ฟังว่าบนถนนในเมืองไทย มีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยที่ขับรถมอเตอร์ไซค์แบบไม่สนใจความปลอดภัย เธอได้เล่าว่าเห็นหลายคน ขับรถเหมือนในหนังแอคชั่น ไม่เข้าใจระบบจราจร ไม่สนใจผู้อื่น นั่นไม่เพียงแค่ทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย แต่นั่นยังทำให้คนท้องถิ่น คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ ผู้คนทั่วไปที่กำลังขับรถไปทำงาน ขับรถส่งลูกไปโรงเรียน ผู้คนที่ขับขี่รถ เพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว ต้องมาเสี่ยงไปด้วยกับนักท่องเที่ยวที่ขับรถเหมือนคนบ้า เธอแนะนำว่าถ้าคอ ดิจะเช่ามอเตอร์ไซค์ให้ขับขี่อย่างมีความรับผิดชอบ ต่อตัวเองและผู้อื่น หรือไม่ต้องเช่ามันเลยจะดีกว่า
Number three is talk quietly. Talk
สาม พูดให้เบาลง การที่คุณพูดเสียงดังไม่ได้ช่วยให้คนเข้าใจคุณได้มากขึ้น เธอบอกว่าบางครั้งเธอเห็นบางคนตะโกนใส่คนไทย ใช้ท่าทางที่ไม่สุภาพ มันเป็นการหยาบคาย ซึ่งในวัฒนธรรมไทย สิ่งเหล่านี้ถือว่าไม่ให้เกียรติอย่างมาก ถ้าสำเนียงของคุณฟังยาก ก็ใช้ Google Translate แทนการตะโกน เธอบอกว่าไม่มีใครชอบถูกตะโกนใส่ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ
Of your feet. In Thai culture, the
ข้อ สี่ ระวังการใช้เท้า ในวัฒนธรรมไทย เท้าถือว่าเป็นส่วนที่ต่ำที่สุดของร่างกาย ส่วนหัวคือส่วนที่สูงที่สุด และถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก เธอเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปคอนเสิร์ตในเมืองไทย แล้วเห็นชาวต่างชาติขี้เมาคนหนึ่ง เดินขึ้นไปบนเวทีต่อหน้านักร้อง แล้วทำท่าแฮนด์สแตนด์ เอาเท้าชี้ไปทั่วเวที เธอบอกว่าโปรดเถิดให้เท้าขาองคุณอยู่บนพื้น อย่าให้มันชี้ไปที่ใคร เพราะแม้คนไทยจะไม่พูดอะไรตรงๆ แต่เขาจะรู้สึกอึดอัดมากจริงๆ ในทางเดียวกัน หัวคือสิ่งที่ไม่ควรแตะต้อง เธอบอกว่า มันเป็นเรื่องหยาบคายมากที่จะไปแตะหัวใครโดยไม่มีเหตุผล ถึงจะมีข้อยกเว้นในบางกรณี แต่โดยทั่วไปแล้ว ให้มือของคุณห่างจากหัวของคนอื่นไว้จะดีที่สุด
It's a little bit controversial, but I think that you should avoid getting a Sak Yant tattoo.
ข้อ ห้า หลีกเลี่ยงการสักยันต์แบบไม่รู้ความหมายสุดท้าย เธอพูดถึงเรื่องที่อาจมีบางคนไม่เห็นด้วยนั่นคือ การสักยันต์ เธอพูดภาษาไทยชัดว่า สักยันต์ และอธิบายว่า มันไม่ใช่แค่รอยสักธรรมดา แต่มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระให้พรและมอบพลังคุ้มครอง เธอเล่าว่าชาวต่างชาติจำนวนมาก รีบไปหาร้านสักทันที หลังจากเห็นนักมวยไทยมีรอยสักเต็มตัว โดยไม่รู้เลยว่ามันมีความหมายและคุณค่าทางจิตใจ ที่คนไทยให้ความเคารพ และศรัทธามากมายเพียงใด ถ้าคุณเป็นชาวพุทธ และอยากได้รับการสักยันต์จริงๆ ก็ควรผ่านกระบวนการอย่างถูกต้องไปหาพระ รับพร และเข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังงอจะรับไว้บนร่างกาย เธอย้ำว่า ถ้าคุณอยากได้รอยสักแบบนี้จริงๆ จงถามตัวเองก่อนว่า ทำไมคุณถึงอยากได้มัน แล้วจงเลือกวิธีที่ถูกต้อง อย่างให้เกียรติทั้งวัฒนธรรม และความเชื่อของคนไทย ทั้งหมดนี้ เธอไม่ได้พูดเพราะอยากตำหนิใคร แต่เพราะเธอรักเมืองไทย และอยากให้ทุกคนที่มาเยือน ได้รับความรักกลับไปเช่นกัน เพราะการเคารพวัฒนธรรม ไม่ใช่เรื่องยากเลย แค่ใส่ใจ และเปิดใจเรียนรู้ ต่อไปเรามารับฟังความคิดเห็นกันว่า แต่ละคนมีมุมมองยังไงต่อเรื่องนี้ครับ มาที่ความเห็นแรกครับ ฉันทำงานที่สตูดิโอสักแห่งหนึ่งในอินโดนีเซีย และมีคนมากมายมาขอสักยันต์ แต่พวกเขาไม่รู้ความหมายที่อยู่เบื้องหลังเลย ฉันต้องอธิบายเรื่องนี้ตลอดเวลา เพราะมันไม่ใช่รอยสักแบบอินโดนีเซียด้วยซ้ำ ความคิดเห็นถัดไปครับ คุณพูดดีมาก ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวแย่ๆเต็มประเทศไทยไปหมด จนบางครั้งมันทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามา โปรดเคารพคนไทยและประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ ในประเทศไทย อนุญาตให้ใช้เท้าเปิดปิด พัดลมไฟฟ้าได้เท่านั้น ความคิดเห็นถัดไปครับ ประเทศเราต้องการรายได้จากนักท่องเที่ยวก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่านักท่องเที่ยวจะมาทำอะไร ก็ได้ในประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ การขับรถเป็นเรื่องจริง ฉันเกลียดเวลาที่นักท่องเที่ยวขับมอเตอร์ไซค์ช้าๆ เหมือนกำลังที่อยู่ชมสถานที่ต่างๆ ในขณะที่ฉันใช้ถนนเส้นเดียวกันนี้ไปทำงาน ทางคุณยาใจได้เข้ามาตอบว่า ใช่แล้ว การขับรถช้าๆ และมองไปรอบๆ และหักหลบไปด้านข้างโดยไม่เปิดไฟเลี้ยว หรือการขับรถบิ๊กไบค์เร็วเกินไป อีกคนได้มาตอบว่า การขับรถช้าๆ ข้างทางเป็นสิ่งที่ยอมรับได้แน่นอน และปลอดภัยกว่าเพราะจะเกิดอันตรายเมื่อผู้คนขับรถช้าๆ หรือเบี่ยงออกนอกเลน อีกคนได้มาตอบว่า นักท่องเที่ยวชาวคูเวตจำนวนหนึ่งถูกจับกุมเมื่อ เก้า เดือนที่แล้วในข้อหาทำร้ายเด็กไทย และไม่กี่วันต่อมา ก็มีชาวคูเวตอีก สาม คนประสบอุบัติเหตุ เนื่องจากขับขี่รถจักรยานยนต์โดยประมาท ความคิดเห็นถัดไปครับ สิ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นคือ มีคนขับรถสวนทางกับรถที่วิ่งเข้ามา นักท่องเที่ยวน่าจะสับสนกับฝั่งคนขับ แต่ถ้าคุณสับสนก็อย่าขับเลย ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันอาศัยอยู่ที่เกาะสมุยมีชาวต่างชาติเยอะมาก สิ่งแรกที่คุณพูดถูกต้องที่สุด คุณควรใส่เสื้อผ้า เมื่อเสร็จจากการขับรถหรือเล่นน้ำ คุณควรใส่ชุดคลุม เพราะเมื่อเราไปประเทศของคุณ เราเคารพกฎและเมื่อคุณเกิดอุบัติเหตุ ถ้าคุณมีผ้าคลุมหรือเสื้อผ้าที่ปกปิดร่างกายไว้ ก็จะช่วยลดอาการบาดเจ็บที่หลัง แขน และขาได้ ความคิดเห็นถัดไปครับ การสักยันต์ไม่ใช่เพื่อความสวยงามอย่างเดียว แต่มันเป็นความเชื่อที่มีมาช้านาน ว่าลายสักจะปกป้องคนที่สัก แต่คนนั้นต้องเป็นคนดี มีศีลห้า และมีศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำ คุณเป็นคนต่างชาติที่ดีมากๆ ความคิดเห็นถัดไปครับเที่ยวไทยไม่ยากเลย แค่เคารพ ซึ่งกันและกัน คุณจะมีความสุขมาก ภายในประเทศของเรา ชาวไทยเกือบทุกคน อยากให้ทุกคนที่มาเที่ยวได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปแน่นอน ความคิดเห็นถัดไปครับ พูดได้ดีมาก เราไปประเทศไหนเราต้องรู้วัฒนธรรมของประเทศนั้นก่อน คุณถึงจะเที่ยวอย่างงอมีความสุข ความคิดเห็นถัดไปครับ อีกประการหนึ่งคือคุณไม่ควรสูบบุหรี่ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนจะสูบบุหรี่ และไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมให้สูบบุหรี่ จริงๆ แล้วยังมีกฎหมายเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะด้วย ทางคุณยาย จากก็ได้เข้ามาตอบว่า ใช่หวังว่าจะมีคนเคารพกฎหมายข้อนี้มากขึ้น ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันคิดว่าการพยายามลดเสียงของคุณลงเป็นกฎที่ดีที่ควรปฏิบัติตาม โดยเฉพาะบนระบบขนส่งสาธารณะในประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ หัวเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นคุณไม่ควรสัมผัสศีรษะของผู้อื่น เท้า ซึ่งในอดีตถือว่าสกปรก จากการสัมผัสพื้นไม่ควรใช้มันอย่างไม่ถูกก่อต้อง คุณพูดดีมากความคิดเห็นถัดไปครับ ขอขอบคุณที่พูดแทนคนไทย ขอบคุณสำหรับมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ที่มอบให้เราประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ ขอบคุณที่แบ่งปันความคิดของคุณ ฉันดีใจที่คุณเข้าใจถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรม สิ่งหนึ่งที่สำคัญจริงๆ ไม่ว่าคุณจะไป ที่ไหนในโลกก็คือความเคารพ ความคิดเห็นถัดไปครับ ข้อมูลของคุณถูกต้อง ชาวต่างชาติจำนวนมากแค่สนุกสนานอยู่ในประเทศไทย โดยไม่เคารพวัฒนธรรมของเรา ขอบคุณที่ใส่ใจเรียนรู้รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของวัฒนธรรมไทย ฉันซาบซึ้งใจมาก ความคิดเห็นถัดไปครับ ขอขอบคุณสำหรับความเข้าใจอันดีที่คุณมีต่อวัฒนธรรมของเรา สิ่งนี้มีความหมายมากสำหรับเรา เรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคน แต่เราก็หวังว่าพวกเขาจะเป็นนักเดินทางที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับคุณด้วย หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ